เหตุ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 ผลอะไรที่ทนายถึงยังไม่อยากให้คุณแม่เข้าไปคุยกับตำรวจตำรวจโดยตรงอะคะ
ยืนยันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง อ๋อคือคือคือตอนนี้เราทำความเข้าใจกันแล้วนะครับมันมีอะไรที่เราจะต้องไปคัดค้านหลาย
อืม
ๆ อย่าง
อืม
ซึ่งตำรวจเขาจะต้องชี้แจงการทำงานของเขาเพื่อความโปร่งใสแต่อันนี้ผมพูดมากไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
ทุกอย่างขอเป็นความลับก่อนตอนนี้
แต่
แต่เรายังคง
แต่ละอย่างนั้นคือข้อไหนที่เป็นข้อใหญ่ๆที่ยังสงสัยอยู่บ้าง
ก็อย่างแต่ตามที่คุณแม่บอกนั่นแหละสงสัยเรื่องนั้น
อืม
แล้วเราก็จะคัดค้านในการที่เขาให้ คือคือเราอะถ้าดูแล้วมันมีข้อสงสัย คุณแม่กับพวกผมคัดค้านอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมได้พูดได้แค่นี้นะ
การที่สู่ร่างร่างของแตงโมอีกรอบเนี่ยครับคุณทนาย
แต่แต่
ยังยืนยันเหมือนเดิม
คือจะส่งไปที่ไหนอ่ะ
เอ่อเท่าที่ทราบคือสถาบันนิติเวชกระทรวงยุติธรรม
อืม
นะครับนะนะ
คือให้ให้ให้หมอหมอที่เข้ามาเป็นมีส่วนร่วม
แต่ยัง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ด้วยจริงใช่ไหมฮะ
เรายังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมอยู่ใช่ไหมคะ
คือครับ เอ่อจะคือตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ท่านรัฐมนตรีละจะสั่งการก็แต่ว่าด่วนที่สุดเลยนะครับทันทีเลย
อ่า
นะฮะ
คิดว่าใช้เวลาประมาณกี่วันครับกว่าผลนี้จะอ่อกมา
เอ อ ตามที่คุยกับทนายเดชาว่าไม่เกินไม่เกินนะไม่ไม่ใช่สามสิบวันนะ
ค่ะ
ไม่เกินสามสิบวันแต่อันนี้อีกทีผมอยากให้คุยกับทนายเดชาเพราะว่าเราเดินคู่กันอยู่นะครับ เดี๋ยวข้อมูลมันผิดพลาด
อืม
ผมอยากให้เกียรติท่านทนายเดชาเป็นผู้ตอบ
แล้วนี่
อืม
ว่าประมาณสักกี่วัน
จะได้มีการพูดคุยกันยังไงมาคะหมายถึงว่าจะได้สัมภาษณ์ไหมอะไรยังไง
เอ่อประชุมเครียดกันพอสมควร แต่ว่าเดี๋ยวยังไงพวกผมจะจะพยายามประสานกับนักข่าวอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะให้ข่าวแน่นอนนะครับ เพื่อช่วยช่วยน้องแตงโมให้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 สำเร็จ คุยคุยแล้วครับเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างสภาพจิตใจคุณแม่มีกำลังใจ แต่ยังยืนยันคำเดิมว่ายังยังสงสัย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
ดีขึ้นครับวันนี้หัวเราะคือเห็นทนายเห็นทนายเดินคู่กันได้แล้ว
อืม
นะครับ ก็สบายใจแล้วก็ทางเราก็ให้ความแนะนำคุณแม่ต่างๆ คุณแม่ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นคือไม่ไม่ไม่ใช่ว่าคุณแม่ดีใจนะคุณแม่สบายใจขึ้นที่ทนายเนี่ยได้แนะนำได้อะไรในในทางที่ถูกต้องแล้ว
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็กำลังเดินไปได้ดี
เป็น เป็นผลมาจากโซเชียลที่ว่าไม่ได้ทำร้ายแม่มากจนเกินไปในช่วงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อคือถามว่าไม่มีดราม่าอะไรเลยคุณแม่พูดจากใจจริงคุณแม่โทรหาผมแต่เช้าเลยเรื่องนี้
อืม ค่ะ
หลังจากที่ได้เห็นภาพเห็นอะไรหลายๆอย่างที่คุณแม่บอกนะครับ
อืม อ่า
ทำไมทำกับลูกคุณแม่ได้ขนาดนี้นะครับคุณแม่ก็เลย
คือคือแม่ได้เสพข่าวตามโซเชียลต่างๆเหมือนกันที่คนให้กำลังใจแม่เยอะในช่วงที่แม่
ก็ก็อาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าผมพยายามให้คุณแม่เบาลงหน่อย เพราะว่าด้วยความเครียดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกลายเป็นทัวร์ลงไปอีก ตอนนี้เราต้อง
อืม
save แกนิดนึงเพราะว่ามันกำลังไปได้ดี อย่าทำให้มีอะไรพลิกเลยทนายก็หนักใจเหมือนกัน แต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะ
อืม ใช่
นะครับ ให้ไว้ใจผมกับทีมทนายเดชา ตอนนี้เราเดินไปด้วยกันได้แล้วนะครับ
ค่ะ ใช้ใช้
มีโอกาสพูดคุยกับเพื่อนๆของแตงโมบนเรือบ้างไหมอะฮะ
ยังตอนนี้ทุกอย่างขอเป็นความลับก่อนตอนนี้นะครับ เราพูดอะไรมากไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวมันจะทั้งความปลอดภัยด้วยทั้งรูปคดีเราด้วยนะครับ
อย่างอย่างมางานเนี่ยเจอ
หลักฐานเพิ่มเติม อันนี้ อันนี้ผมขอขอยังไม่บอกกันแล้วกันนะ เพราะว่า
อ่า
มันอันตรายกับผมจริงๆนะครับแต่ทั้งทีมผมก็เราเราทำงานในทางลับอยู่ตอนนี้
อืม
ทุกอย่างจะเปิดเผยแน่นอนนะครับขอขอ
แต่หลักฐานเรามีแบบเยอะเพียงพออยู่
ก็ถามว่าเยอะเพียงพอไหมตอนนี้เนี่ยกับเรากำลังรวบรวมเต็มที่ทั้งทั้งส่งทีมลงไปทั้งทีมทนายเดชาก็ช่วยเหลือกันนะครับ ทีมท่านเต้ก็ช่วยเหลือกัน
อืม ค่ะ
นะครับ ทุกฝ่ายตอนนี้ร่วมมือกันเยอะพอสมควร
มีคนส่งมาให้เยอะไหมฮะในท่านทนาย
ยัง เยอะแต่เราต้องสกรีนนะครับ เพราะว่ามันต้องร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ เดี๋ยวเอาไปส่งพนักงานสอบสวนเขาตีกลับมาก็หน้าหงายกันอีก
อืม
ผมต้องชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับ
ในในส่วนของพรุ่งนี้ก็คือจะมีความคืบหน้า
มีความคืบหน้าแน่นอนติดตามกันได้เลยกระชั้นชิดเลยนะครับ แต่ส่วนตอนเช้าผมต้องขออภัยพอดีผมติดว่าความที่ศาลสระบุรีแล้วผมจะรีบกลับมา
อืม
อ่าก็
ให้ทันบ่ายสามนะ
ก็คือบ่ายสามที่กระทรวง
อย่าง
ครับเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นที่ที่ที่โรงโรงพยาบาลตำรวจ
ยุติธรรมเอ่อนิติเวช โรงพยาบาลตำรวจ
อย่างหลักฐานภาพต่าง ๆ ที่โซเชียลมีการแชร์กันเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะมีผลมีผลไหมคะ
อันนั้นมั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 นมีผลยังยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
อืม
คือมันยังมีความเคลือบแคลงว่าอาจจะเป็นการตัดต่ออะไรหรือเปล่าแต่จริง ๆ แล้วผมจะเอาไว้ใช้เปิดในชั้นชั้นศาล
ค่ะ
นะครับ อะไรที่เรามีอยู่บางทีเราเปิดเผยไม่ได้
อืม
ก็ไปหักกันในชั้นศาลเลย
มั่นใจในหลักฐานที่เรามีมากแค่ไหนคะ
เอ่อถ้าถามว่ามั่นใจในหลักฐานตอนนี้เนี่ยเรากำลังประมวลผลกันอยู่
ค่ะ
ซึ่งขอเวลาทนายซึ่งต้องทำงานให้รอบคอบ
อืม
นะครับ ถ้าเกิดว่าผมตอบฝ่ายเดียวตอนนี้ผมอยากให้ควบคู่กับทนายเดชานะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ทราบกันดีเนาะแต่ยังมั่นใจนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีประสบการณ์อะไรเลย แต่เราก็ถือว่าผู้ใหญ่ต้องให้คำแนะนำเรา แล้วเราก็ต้องเดินไปด้วยกันนะครับ
หลักฐานที่ประหลักฐานที่ประชาชนส่งไปให้แล้วจะนำไปพิจารณา
มีฮะมีมีมีแต่ว่าขอกรองให้ร้อยเปอร์เซ็นจริง ๆ ถ้านำส่งไปถ้าเขาไม่รับมาเนี่ยก็เสียหายเหมือนกัน
จะจะ
อืม
นะครับ
เปลี่ยนแปลงจากที่ตำรวจเคยแถลงไปก่อนหน้านี้ไหมคะ
เอ่อมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะสรุปมาออกมายังไง แต่ยังไงเราคัดค้านอยู่แล้ว
อย่างทีมแอดเวนเจอร์ที่จะมาแบบ
อืม
อันนี้มี
ยินดีครับไม่มีปัญหาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
สามารถทำงานร่วมกันได้นะ
ทำงานร่วมกันได้หมดครับ คือขอให้ทุกท่านช่วยกันเพื่อน้องแตงโม เอาง่ายๆผมทัวร์ลงขนาดไหนท่านก็คิดดู
อืม
ผมยังยืนหยัดอยู่ ผมยังกล้าสู้ เมื่อไหร่ผมจะจบคดีนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเป็นยังไง
อืม
นะครับ แต่ผมขอให้ทำสุดๆ ผมเคยบอกสื่อมวลชนทุกสื่อแล้วว่า ถ้าคุณแม่ถอนผม ผมจะตายต่อหน้าน้องแตงโมแล้วก็คุณแม่เลยนะครับ
อืม
นะครับอันนี้ผมยืนยัน
คือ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 ทนายยอมสละตัวเองขนาดนั้น
ใช่ครับ ผมยอมเลยเพราะว่าผมเดินมาขนาดนี้แล้ว ผมถอยหลังคุณคิดว่าผมจะรอดเหรอนะครับ
อ่า
มันต้องเดินหน้าแล้ว ตกน้ำผมก็ต้องยอมจมอ่ะผมพูดง่าย
ค่ะ
ๆ นะครับ
เบื้องต้นพี่กฤษณะได้คุยกับห้าคนบนเรือบ้างไหม
ยังยังครับ เราไม่คุยแล้วนะครับ เพราะว่ามันเขาเขาถือว่าเขาก็มีทนาย เราก็ต้องถือว่าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ เพราะว่ายังไม่มีการพิพากษานะครับ ผมจะยังให้ไม่ให้ข่าวอะไรมาก
ได้คุยกับพี่สิทธาหรือยังครับเบื้องต้นคือในเรื่องของการมาร่วมกันทำคดี
เอ่อ คือคือตรงนี้เนี่ยบังเอิญว่าผมเอ่อประชุมเครียดกับทนายเดชาอยู่ส่วน ส่วนการที่จะพูดคุย ผมจะให้เกียรติท่านทนายเดชา อาจจะคุยกับทางทนายสิทธาหรืออะไรตรงคือตรงนี้เนี่ย ผมไม่ขอก้าวล่วงนะครับ แต่ว่าผมยินดีร่วมงานกับทุกท่านผม
อืม
ผมน้อมรับคำแนะนำจากทุกท่านเลย ไม่เคยโกรธทนายด้วยกันหรือว่า
ค่ะ
มีแต่จะให้ความร่วมมือกันตอนนี้ใครมีข้อมูลส่งให้ผมเลยนะครับ
แปลว่าตอนนี้คือจับมือกันทำงาน
อืม
จับมือกันแน่นอนครับจับมือกันแต่ว่าทางในส่วนของตอนนี้ผมยังอยู่กับทนายเดชาอยู่
กันได้เลย
แต่ทนายเดชาจะคุยกับใครยังไง อันนั้นผมยกให้เกียรติท่านนะครับ ส่วนตัวผมเองยินดีร่วมมือกันทุกคนเพื่อให้มันเร็วขึ้นตอนนี้เวลามันกระชั้นชิดมาก
คุณแม่คุณแม่
ค่ะ
แล้วแล้วอย่างพรุ่งนี้
ก็อนุญาตใช่ไหมคะว่าทาง
ครับพรุ่งพรุ่งนี้ผมมาบ่ายสาม
อย่างอย่าง อย่างพรุ่งนี้จะมีทนายเดชามาด้วยไหมครับ
มีครับมีครับมีมีแต่ว่าบ่ายสามนะบ่ายสามนะฮะครับแต่ว่าที่นัดกันไว้ประมาณบ่ายโมงนี่อันนี้ต้องถามทนายเดชาว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมผมผมแบ่งงานกันทำแล้วตอนนี้นะครับ
จะเป็นการ บ่ายสามสัมภาษณ์คู่เลยใช่ไหมครับ ค่ะแต่ว่าที่บ่ายสามที่เอ่อ
อ่าที่นี่มาแน่นอน
นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
อ่าที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ โอเคนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคผมขอ ผมให้ข่าวอะไรที่ที่อาจจะไม่ทั่วถึง ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ผมผมเองบางทีมันทั้งงานคุณแม่คือเวลามันกระชั้นชิดมากไอ้เรื่องที่ดราม่ากับผมนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยสิ่งที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไป ผมก็ยินดีที่จะน้อมรับในในสิ่งที่เกิดขึ้น ขอโอกาสให้ผมได้ทำงานเพื่อน้องแตงโมนะครับ ขอให้ผมสักครั้งเถอะนะครับ ถ้าไม่ถ้าผมไม่รอดจริง ๆ ก็ค่อยซ้ำผมอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับ แต่ครั้งนี้ขอโอกาสจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ.